ปิ่น เก็จมณี เปิดใจเล่าชีวิต1 ปีที่กลับมาใช้ นางสาว ย้อนวินาทีจบรัก เจ เจตริน ครั้งแรกกับการออกมาให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจหมดเปลือกของปิ่น เก็จมณีพิชัยรณสงครามนักแสดงชื่อดังสาวดีกรีคุณแม่ลูกสามหลังตัดสินใจปิดฉากความรักในฐานะสามีภรรยาเกือบ 30 ปีกับอดีตสามีเจ เจตริน วัฒนศิลป์โดยเจ้าตัวได้เล่าถึงรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงอัปเดตความรู้สึกณปัจจุบันในวันที่ได้กลับมาใช้คำว่า นางสาว ครบ1 ปีเต็มกับวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดาในรายการวูดี้ FM อะไรคือสิ่งที่คนเข้าใจผิดในช่วงที่ผ่านมา เรื่องเข้าใจผิดเหรอเอาจริงเอาจริงนะปิ่นไม่รู้ว่าเข้าใจผิดเรื่องอะไรเพราะปิ่นรับแต่พลังบวกปิ่นก็เลยไม่ทราบว่าเขาเข้าใจอะไรผิดกันบ้างและนี่ก็ผ่านระยะเวลามาครบ1 ปีแล้วเป็นนางสาวครบ1 ปีพอดีเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมายิ้มคบหาดูใจกันยาวนานแค่ไหนสำหรับคู่เรา ตั้งแต่ปี 1995 ค่ะเป็นแฟนกันมานานมากภาพวันนี้ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น ไม่คิดเลยไม่เคยคิดเลยเพราะปิ่นเป็นคนที่มีความฝันว่าเราจะต้องมีครอบครัวที่มีความสุขและด้วยความที่ครอบครัวของปิ่นคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันปิ่นก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวของตัวเองให้ perfect อบอุ่นและไม่ว่าเราต้องเสียสละอะไรเราจะทำให้ถึงที่สุดตลอดชีวิตซึ่งระหว่างทางมันก็ครุขระนะมันก็ไม่ได้สวยงามเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์แต่ด้วยความที่ปิ่นเป็นคนค่อนข้างหาเรื่องมีความสุขให้กับตัวเองทุกวันมันเลยทำให้ปิ่นผ่านมาได้เรื่อยๆจุดที่ต้องตัดสินใจว่าพอแล้ว มันน่าจะไม่ใช่แค่วันนั้นแต่มันน่าจะเป็นอะไรที่มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆค่อยๆมาจนถึงวันสุดท้ายที่เราตัดสินใจด้วยสติด้วยเหตุผลและหลายๆอย่างว่าเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นแค่พ่อกับแม่ของลูกการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทันทีเลยไหม ก็ใช้เวลาเป็นปีนะคะเพราะมันก็มีหลายครั้งที่เราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ก็ไม่เคยที่จะยอมแยกกันและทุกครั้งเราก็กลับมาดีขึ้นแต่ครั้งสุดท้ายที่คุยกันแล้วเขาบอกว่าโอเคก็ตกใจเหมือนกันนะตาเหวอดีหัวเราะความรู้สึกในช่วงหลังๆที่อยู่ด้วยกันเป็นยังไง มันเหมือนการใช้ชีวิตต่างกันเยอะมากจากที่เราเคยสนุกด้วยกันตั้งแต่เด็กเราบู๊ล้างผลาญด้วยกันเราเล่นกีฬาเดียวกันไปไหนกันแต่ตอนหลังอาจจะเพราะสุขภาพของปิ่นที่ปิ่นต้องใส่สะโพกเทียมและมันทำให้ปิ่นซนด้วยไม่ได้เขาก็เลยต้องไปสนุกของเขาหรือเวลาทำงานเราก็ทำไม่ตรงกันเขาทำงานกลางคืนส่วนปิ่นก็เข้านอนมันเลยทำให้เราค่อยๆ ห่าง ร้องไห้เยอะ จะบอกว่าไม่เยอะก็ไม่ได้เพราะมันก็เป็นอารมณ์แล้วแต่วันนี้ happy อีกวันร้องไห้บ้าคลั่ง หลายคู่เลือกที่จะไม่แยกแต่จะอยู่สู้ต่อเพื่อลูก แน่นอนค่ะสิ่งแรกที่คิดถึงคือลูกและเราคุยกันมาโดยตลอดลูกรู้ทุกอย่างตลอดเวลาเราเป็นเหมือนเพื่อนกันทุกคนดูแลปิ่นอย่างดีคือเขากลายเป็นผู้ใหญ่กันไปเลย จับเข่าคุยกับลูกพร้อมกัน มีคุย3คนบ้างแยกคุยบ้างคือมันจะเป็นอะไรที่เราคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วซึ่งลูกก็เห็นมาทุกอย่างและก็เคยมีตอนที่เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมขอเข้ามหาวิทยาลัยก่อนได้ไหม แต่เขาไม่ได้พูดกับปิ่นโดนะตรงนะเขาพูดกับคนอื่นแล้วคนอื่นก็มาเล่าให้ฟังอีกทีคือบางคนก็พร้อมบางคนก็ยังไม่พร้อมเพราะด้วยความรู้สึกต่างๆความรับผิดชอบต่างๆของเขาเขาอยากมีสมาธิกับงานกับการเรียนก่อน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อมเราก็โอเคซึ่งก็รอมานานค่ะรอมาหลายปี แสดงว่าไม่ได้เกิดขึ้นแบบฟ้าผ่า ไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นเลยแค่ปิ่นไม่ชอบประกาศให้โลกรู้มากกว่าตอนนี้เป็นห่วงลูกคนไหนมากที่สุด ห่วงตามวัยตามคนหรือตามเรื่องมากกว่าเพราะกระแสมันคนละแบบแต่ด้วยความที่เราสนิทกันมากจริงๆดังนั้นเราจึงคุยกันตลอดอยู่แล้ว ตกลงเรื่องการเลี้ยงดูยังไง อยู่ด้วยกันและก็สลับไปมายังเป็นเพื่อนกันยิ้ม อะไรคือเรื่องดีๆที่เราได้เจอจากเหตุการณ์นี้ ปิ่นเพิ่งรู้ว่ามีคนที่รักปิ่นเยอะมากขนาดนี้และคนที่หวังดีประสงค์ร้ายก็มีด้วยเหมือนกัน ดังนั้นปิ่นก็เลยเลือกที่จะลดขนาดวงกลมให้มันเล็กลงและไม่พูดอะไรกับใครเยอะเพราะคำพูดปากต่อปากมันจะอาจจะทำให้ความเปลี่ยนซึ่งมันไม่สนุกอีกอย่างคือปิ่นรักลูกมาก ดังนั้นทุกอย่างที่จะออกจากปากปิ่นปิ่นแคร์ลูกที่สุด มีโมเมนต์ที่เรากับลูกกอดกันร้องไห้บ้างไหม มีช่วงนั้นๆต้องขอบคุณพระเจ้าเลยค่ะแค่มีเขา3คนชีวิตปิ่นก็เต็มแล้ว สถานะเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยน แรกๆก็อาจจะแปลกนิดหนึ่งอาจจะคะเขินแต่ตอนหลังก็ชินก็ดี